โอ้นิ่งๆอ่ะ
ครับ
ตลาดหุ้นไทยนี่มันแบบว่าโอ้ผมดูนี่เป็นเส้นตรงแล้วนะอาจารย์นะ
ขี้เกียจ ว่าขี้เกียจ
คือผันผวนไปเรื่อยนะฮะผันผวนแต่กรอบแคบๆด้วยนะแล้วก็ปิดแบบลบเล็กๆบ้างบวกเล็กๆบ้างอาจารย์
เนี่ย
ค่ะ
โอ้โหที่เดิมจริง
แนวโน้ มเนี่ยถ้าทางมันจะยังขี้เกียจต่อไปอีก2 อาทิตย์อะผมว่า
ๆโอ้โห
เนี่ยค่ะ
ทำไมอาจารย์มอง2 อาทิตย์คืออะไรอ่ะ
ก็ สุดสัปดาห์นี้เดี๋ยวมันจันทร์ติดมันหยุดใช่ไหม
อืมค่ะ
อ๋อ
หน้าก็ยิงยาวสงกรานต์แล้วคุ
อ๋อ
อ่า
เราไม่ค่อยเทรดกันแล้วนะ
ณแสบหรือว่า
<laughs>
ต่างชาติเขาก็ไม่ได้ค่อยสนเราอยู่แล้วด้วยนะฮะพอเราไม่เทรดกันอีกโอ้โห
ขี้เกียจ ใช่
volume เหงาเลยนะ
ใช่ มันลดระดับลงนะเพราะ2
เอ้า
ค่ะ
สัปดาห์ก่อนเนี่ยเราเห็น volume เฉลี่ยตลาดประมาณสัก40,000 38,000สัปดาห์2 สัปดาห์ปลายสัปดาห์ก่อนเนี่ยเราเห็นตัวเลขบางวันต่ำ30,000อ่ะ
อืม
มันก็จัดว่าสงสัยก็มีแนวโน้มว่าจะยังอยู่ตรงเนี้ยไปอีกน้อยๆก็2 สัปดาห์แหละผมว่าหลังสงกรานต์แหละตอนนี้มันจะ
อ่าอ่า
ถ้ามันพ้นยิ่งถ้า ภาพมันน่าจะชัดหลังเมษาพ้น X ลง XD ไปละ นะครับแล้วผลกระทบทางฝั่งอเมริกาที่เขากลัวกันอะไรนะ Sell in May
อ่า
เนี่ยความผันผวนมันจะผมว่ามันจะเริ่มเยอะจะเห็นภาพทิศทางตลาดหลังจากมันแกว่งกันมา2 เดือนแล้วไม่ไปสักทาง
อ่าครับ
น่าจะเริ่มเห็นในทางที่มันชัดขึ้นน่ะคงต้อง follow trend น่ะผมว่า
เออเนาะโอเคเพราะฉะนั้นให้อาจารย์ช่วยดูภาพหน่อยโอ้แต่เช้าวันนี้ต้องยอมรับนะอาจารย์นะคือมันมีข่าวที่มันเกี่ยวพันกับราคาน้ำมันมาเต็มไปหมดเลยเพราะว่าความขัดแย้งในตะวันออกกลางนี่มันก็เข้มข้น
ตอนนี้ครับ ครับ ใช่ใช่ ใช่
ขึ้นเรื่อยๆนะฮะอิหร่านนี่ก็หึ่มกับอิสราเอลแล้ว
ใช่
ค่ะ
ตอนนี้นะครับ
ใช่ครับ
อืม
มันจะส่งผลอย่างไรฮะอาจารย์ช่วยดูภาพหน่อยฮะ
ครับ มันถ้าดูในแง่ไปดูชาร์ตตัว index ก่อนไหมหรือ
เปิดเลยดีฮะดีฮะเปิดชาร์ต
ค่ะ
เอาชาร์ตไปที่ชาร์ตตัวกราฟดูก่อนแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวดูกันฮะคุณผู้ชมฮะ ครับ
ขึ้นไหมเอ่ย
ขึ้นแล้วครับ แต่อันนี้เป็นกระดานเทรดอยู่
ไม่เข้า หนึ่งนะครับ
ครับผมเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะฮะ ภาพกระดานเทรดอาจารย์
อืมอืม
ฮะยังไม่ขึ้นนะฮะ เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับ
อืม
คือต้องยอมรับคุณผู้ชมว่าคือตอนนี้เนี่ยในสถานการณ์ของต่างประเทศเนี่ยมาแล้วนะครับมันเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแต่ในไทยเองเนี่ยมันนิ่งๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูว่ามันมีน้ำหนักมากน้อยแค่ไหนด้วยเชิญครับอาจารย์ครับ
แล้ว ครับก็ถ้าไปดูชาร์ตนะครับ index เนี่ย นะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้ชาร์ตขึ้นไงคุณแบบ
ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับเป็นชาร์ตเซ็ตครับ
ค่ะขึ้นมาแล้วค่ะ
ครับครับก็ถ้าดูกรอบยาวเนี่ย คุยกับคุณมนตั้งแต่สัปดาห์ก่อนแล้วว่ามันอยู่เนี้ยมาสองเดือนแล้วมันไม่ไปไหนอะหุ้นมันอยู่เนี่ยกรอบ 40-50 จุดตรงเนี้ยมันไม่ไปไหน นะครับแล้วก็ถ้าไปดูไอ้พวกค่าความเหวี่ยงตลาด
ค่ะ
volatility เนี่ยมันก็ลดต่ำลงเรื่อยๆซึ่งลักษณะเนี้ยเดี๋ยวในที่สุดเนี่ยความเหวี่ยงมันจะต้องผันผวนออกทางใดทางหนึ่งดังนั้นประยุทธ์ภาพยาวๆเนี่ยต้องรอ
อ่า
follow trend นะครับส่วนกรอบสั้นๆเนี่ยผมว่าในช่วงสัปดาห์เนี้ยนะครับอาจจะดูกรอบแนวรับตรงเนี้ยโลเมื่อสัปดาห์ก่อน 1368 1370 ตรงเนี้ย เป็นฟิลเตอร์ไว้ก่อน นะครับถ้าไม่หลุดตรงเนี้ยกรอบคงหุ้นมันคง trade ช่วงสั้นๆ ขึ้นไปชน
อืม
1385 1390 คงไม่ผ่าน นะครับก็คงต้องเน้นลักษณะถ้าหวัง gap กว้างๆคือถ้าจังหวะช่วงที่มีจังหวะถอยลงมาใกล้ๆ 1370 แล้วไม่หลุดก็ ซื้อ
อืม
นะครับเก็งกำไรสั้นๆไปนะครับเพียงแต่ว่าเพิ่มเงื่อนไขนิดหนึ่งว่าตัว138 1368 ตรงนี้เกิดสัปดาห์นี้มันมีการ ยืนไม่ได้แล้วหลุดลงมาเนี่ยผมว่าอาจจะต้องถอยไปรับกรอบล่าง บริเวณใกล้ๆ 1355 แถวนั้นนะแล้วก็คงเล่นลักษณะ swing trade ไปเงี้ยอีกประมาณสัก2 สัปดาห์นะครับเนื่องจากว่าก็ประเมินว่าภาพโดยรวมของ ปริมาณการซื้อขายนะมันพวกช่วงพ้นวันหยุดช่วงพ้นการ XD ไปแล้วเนี่ย เราจะเห็นภาพการเคลื่อนไหวของโฟที่มันชัดเจนขึ้นนะครับประกอบกับตอนนี้มันก็จะมีปัจจัยในเรื่องของปัจจัยต่างประเทศที่เข้ามา ชี้นำในเชิงทั้งบวกแล้วก็ลบได้ก็คงเป็นเรื่องดอกเบี้ยสหรัฐนะครับซึ่งตอนนี้มันบางส่วนเนี่ยตลาดเริ่มบูลลิชน้อยลงในเรื่องของการลดดอกเบี้ยลงมานะครับเมื่อวานนี้ก็เป็นวันแรกที่ตัวการคาดการณ์นะครับการลดดอกเบี้ยถ้าดูจากตัว interest rate swap เนี่ยมันลด ต่ำกว่า dot plot เนี่ยครั้งแรก dot plot ตอนนี้เราคาดว่าลด 0.75 นะครับตัว อัตรานะครับตัว interest rate future เนี่ยตอนนี้เมื่อวานเนี้ยนะครับมันค่าตลาดคาดว่าจะลงแค่ 0.57% นะครับแสดงว่าตลาดก็เริ่มมองแล้วว่าโอกาสที่ เศรษฐกิจสหรัฐที่มันร้อนแรงนะครับจากตัวเลขเศรษฐกิจ GDP ที่ขยายตัวดี ตลาดแรงงานที่ขยายตัวดีแล้วก็เงินเฟ้อนะครับที่ มันยังดูเหมือนจะยังทรงตัวอยู่ระดับสูงอยู่นะครับประกอบกับถ้าราคาน้ำมัน มันยังไม่ลงลักษณะนี้มันอาจจะทำให้เงินเฟ้อมันลงยากเพราะฉะนั้นตอนนี้ตลาดก็เริ่ม มากังวลในเรื่องของความผันผวนในเรื่องของตัว bond yield ของสหรัฐนะครับจุดหนึ่งที่อยากให้ดูเลยก็คือตัว bond yield ของสหรัฐเนี่ยช่วงสั้นเนี่ยอยากให้ดูเป็นจุดสังเกตนะครับ
อืม
ตัว US Bond Yield 10 ปีนะครับของสหรัฐเนี่ยถ้าตอนนี้คุณแสบดูว่า มันมีการปรับตัวลดลงมาช่วงหนึ่ง
ครับ
นะครับลงมาระดับต่ำกว่า 4% ด้วยแต่ตอนนี้มันเริ่มขยับ เหมือนจะทำไฮขึ้นใหม่ๆนะครับก็คือบริเวณ bond yield ประมาณ 4.35% ตรงเนี้ย ตัวเลขตรงนี้ผมว่าสำคัญนะครับในช่วง ที่เหลือของเดือนนี้ทั้งเดือนเลยนะครับถ้าตัว
อืม
bond yield มันข้าม 4.35 ไปได้นิ่งๆเนี่ยอันนี้ประเมินว่า flow ที่จะมาทางฝั่งบ้านเราคงจะยังชะลอตัวลง ยังชะลอตัวลงต่อเนื่องนะครับเนื่องจากว่ามันก็คง price in ว่าดอกเบี้ยตรงนี้ก็คง ยังสูงต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นตัว bond yield 10 ปีของเราเนี่ยจะเป็นตัว ที่มันเป็น indicator เบื้องต้นที่บอกเราได้ดีนะว่าแนวโน้มในเรื่องของ ทิศทางดอกเบี้ยแล้วก็ flow เนี่ยมันจะเป็นบวกนะครับหรือว่าเป็นลบกับตลาดในโซน เอเชียและอาเซียนครับ อันนี้ก็เป็นกรอบหลักๆนะครับที่
อืม
ผมต้องติดตามดูนะครับแล้วก็ตัว สัปดาห์นี้นะครับช่วงสุดสัปดาห์ก็ดูตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรสหรัฐนะครับเดือนมีนาคมเบื้องต้นเขาคาดว่ามันจะลด การจ้างงานจะลดลง ประมาณสัก 200,000 ตำแหน่งงาน ก็ต้องดูว่าตัวเลขจริงเนี่ยมันออกมา ดีหรือว่าแย่กว่านี้นะครับถ้า เอามาดีมากๆในตลาดก็คงยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ช่วงนี้ตลาดก็กังวลเรื่องว่าดอกเบี้ยจะลงช้า
ครับผมอ่ะนะครับก็ติดตามเรื่องพวกนี้นะฮะคือจริงๆแล้วเนี่ยต่างประเทศเนี่ยมันมีจุดของการเลือกทางพอสมควรเหมือนกันเนาะอาจารย์เนาะอย่างเช่นที่อาจารย์โชว์ในส่วนของ บอลขึ้นมานะครับแต่ของเรานี่ยังอยู่ sideway อยู่นะครับทีนี้ผมขออนุญาตพาอาจารย์ไปดูราคาน้ำมันหน่อยได้ไหมฮะกับราคาทองคำด้วยคือ
ครับ ได้ครับ
อืม
วันนี้นี่มันขึ้นแบบ
ได้ครับ
พอสมควรเลยอาจารย์
สูงมาก
ครับครับ
โอ้ทองคำเนี่ยมันไปเรื่อยนะครับเนื่องจากมันก็มีปัจจัย
ค่ะ
จากทางตะวันออกกลางเข้ามาหนุนนะครับ
อ่ะไป
ตัวราคาน้ำมันนะครับ
ราคา
ไปดูที่ตัว
ครับ
นะครับ
อ่า
ตอนนี้ตัวราคาน้ำมันเนี่ย
อืม คือตอนนี้ราคาคือตอนนี้เขากังวลเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ตะวันออกกลางพอสมควรนะคุณผู้ชมนะ
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับก็
อืม
ตัวราคาน้ำมันดิบเนี่ยนะครับตอนนี้ถ้าดูจากตัว ตัว อันนี้ชาร์ต แป๊บหนึ่ง
อ่า 80เอาไว้เท็กซัสมาเลยก็ได้ฮะ
น่าจะชัดกว่า
ครับครับ
เนี่ยครับก็ช่วงสั้นเนี่ยตัวราคาน้ำมันดิบเนี่ยมันทะลุ แนว ต้านนะครับบริเวณประมาณสักเนี่ย83เหรียญขึ้นมาครับแล้วก็มันก็ส่งผลให้ตัวถ้าดูจากชาร์ตเนี่ยเทรนน้ำมันตรงนี้มันก็จะ ยังเป็นจังหวะของการปรับตัวขึ้นอยู่นะครับถ้าดูจากชาร์ต pure ๆเนี่ยเราจะเห็นว่า ช่วงนี้แนวต้านระหว่างทางของราคาน้ำมันมันก็จะมีระหว่างทางนะครับเพราะว่าราคาทุนเดิมเนี่ยถ้าเราดูจากชาร์ตในอดีตเนี่ย ทุนเดิมในการเทรดเนี่ยมันจะมีแนวต้านค่อนข้างเยอะนะครับ88เหรียญ นะครับหรือว่าอย่าง bullish สุดเนี่ยอาจจะเห็นการขยับขึ้นไปที่ระดับ90เหรียญได้ นะครับโดยปัจจัยหลักๆที่มันมาผลักดันก็เป็นสถานการณ์ในเรื่องของ ตะวันออกกลางเป็นหลักแล้วก็รัสเซียกับยูเครนช่วงนี้เราก็จะเห็นว่า มันมีการโจมตีกันนะครับใช้โดรนเนี่ยนะครับจากฝั่งยูเครนตอนนี้เข้าไปเป้าหมายหลักก็คือไปโจมตีพวก
อืม
โรงกลั่นน้ำมัน ของทางฝั่งรัสเซียนะครับซึ่งตอนนี้ตลาดก็ ภาพโดยรวมในเรื่องของ geopolitics เขาก็กลัวว่ารัสเซียจะ ตอบโต้ยูเครนที่มันรุนแรงขึ้นนะครับแล้วก็ฝั่งกลุ่มประเทศนาโต้เนี่ยเราเห็นมันเริ่มประเทศที่มันไม่เคยอยู่นาโต้มันเริ่มกลัว เริ่มกับจับกลุ่มมาในกลุ่มนาโต้นะครับซึ่งตรงนี้มันเป็นปัจจัยที่ ก็ยังไม่รู้แหละว่ามันจะออกในทิศทางไหนแต่ว่ามันก็ทำให้ ทั้งราคาน้ำมันนะครับแล้วก็ราคาทองคำเนี่ยขยับตัวขึ้นส่วนประเด็นของทางอิหร่านเนี่ย ผมว่ามันก็ยังน่าจะเปิดฉาก สงครามใหญ่ต่อกันผมว่ายังไม่น่าเกิด นะครับเพราะว่าตัวอิหร่านเนี่ยเข้าใจอยู่ดีแล้วว่าถ้าเขาเปิดตอนนี้เหมือนพูดว่าทางตะวันตกก็อยากให้เปิดหน้าสู้นะครับเพราะเขาจะได้มี
อืม
ข้ออ้างในการจัดการกับอิหร่านนะครับซึ่งผมก็ยังคิดว่าเขาก็ยังใช้สงครามลักษณะของสงครามตัวแทนนี่แหละถล่มเข้าไปใช้กลุ่มพวกเนี่ยกลุ่มทหารกบฏอะไรเข้าไปถล่มโจมตีเข้าไปเรื่อยๆนะครับเพียงแต่ว่ากรอบของสงครามใหญ่คิดว่ามันคงยังไม่เกิดถ้าเราสังเกตเนี่ยเมื่อวานเนี่ยหลังจากที่มันมีสถานการณ์เรื่องของ สถานกงสุลอิหร่านโดนโจมตีเนี่ย ไบเดนกับสีจิ้นผิงเขายกสายคุยกันนะครับผมว่ามันก็เป็น ภาพที่มันโชว์ว่าเหมือนพยายามจะ balance อำนาจว่าเอ้ย ก็อย่ามีการขยับอะไรตรงนี้มากนะเพราะฉะนั้นกรอบสงครามใหญ่คิดว่ามันยังไม่เกิดเพียงแต่ว่าปัจจัยตรงนี้มันจะทำให้มีโอกาสที่ทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยมีโอกาสจะขยับไปทดสอบเนี่ยประมาณสัก 88-90 เหรียญได้เพราะดูสถานการณ์มันดูแล้วมันก็ยังมีแนวโน้มที่มันจะรุนแรงต่อเนื่อง ซึ่งตรงนี้ถ้ามองกลับกันถ้าราคาน้ำมันมันขึ้นไป
อืม
90 เหรียญจริงเนี่ย นะครับดอกเบี้ยที่เราคิดว่ามันจะลงอาจจะลงยาก ตรงนี้มันอาจจะไม่เป็นบวกเลยกับหุ้น
อ่า
นะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยที่คงยังต้องตามนะครับโอกาสที่มันจะจบกัน
ครับ อ่า
สงบเนี่ยมันคงยากคงยังจะกดดันไปอีกสักระยะ
ครับครับอ้าวทองคำคนบอกนิวไฮจะไปได้ถึงเท่าไหร่อาจารย์ดูหน่อย
โอ้ทองคำเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็น
นุ่มมาก
circle ที่มันเป็น wave 5มันไปเรื่อยอะนะครับอันนี้จะหาจุด
อ่า IQXGL มั้งอาจารย์ทองคำนะ
มันจะหาจุด จุดพีคของทองคำเนี่ยยากนิดหนึ่ง
ครับ IQXGL นี่แหละฮะครับ
เนี่ยครับ ผมย่อไปนิดหนึ่ง ได้นะครับ ที่เราเคยดูกันก็คือมันทะลุตัว 2,000 เหรียญขึ้นมาตรงเนี้ย แล้วตอนนี้มันวิ่งก็เรียกว่ามันวิ่งไปในส่วนของที่มันเป็น wave 5 wave 5ของ commodity มันจะปกติมันจะแรงและยาวสุดด้วย นะครับตอนนี้ก็ถ้าดูจาก
อืม
pure chart เลยนะครับตอนนี้ก็ ช่วงสั้นเนี่ยผมว่าอาจจะดูใกล้ๆแถวๆ 2,000 2,300 เหรียญนะครับอาจจะต้องระวังแรงขายตรงนี้นิดหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่ากรอบของคนที่จะเทรดเนี่ยอาจจะต้องรอย่อลงมา 2,200 หรือว่าต่ำกว่านะครับแถวๆ 2,150 เหรียญเนี่ยตรงนี้ผมว่าพอจะ safe ให้เข้าไปหาจังหวะเก็งกำไรในช่วงสั้นๆได้เพียงแต่ช่วงสั้นถ้าจะเข้าไปเทรดผมว่ามันยังไม่น่าจะผ่าน 1,300 เหรียญไปได้เร็วๆครับนะครับ
ครับครับอ่ะ
แล้วก็ มันเป็น wave ท้าย wave ตรงเนี้ยปกติมันจะวิ่งแรงอยู่แล้วนะครับมันเป็น wave 5ของ commodity มันจะยาวสุดนะครับในส่วนของลักษณะของตัว
อืม ครับ
commodity อ่ะ
อ่ะโอเคครับผม
ค่ะ
ทีนี้มาหุ้น
<chuckles>
<laughs> กลับมาทางหุ้นฮะเนี่ย SETที่เดิมอันอื่นวิ่งหาหุ้นวิ่งได้ไหมฮะอาจารย์ฮะมีอะไร
ค่ะ อืม <chuckles>
ก็
ที่น่าสนใจสะสมไหม
ดูเป็นรายกลุ่มที่มันดูแข็งในตลาดเนี่ยอาจจะยัง พอมีบ้างนะครับ
ค่ะ
ก็ดูไปในส่วนของไอ้ตัวกลุ่มที่เป็นพวกขนมอาหารพวกเนี้ยนะครับเพราะดูแล้วตัว กำไรเขาเนี่ยมันก็น่าจะยังอยู่ในโทนที่มัน เติบโตได้ดีก็ดูไปที่ตัว NSL นะครับก็หลักๆเลยก็ธุรกิจเขาว่าทำขนม
อืม
นะครับส่งให้กับทาง กลุ่มลูกค้าหลักก็เป็น 7-Eleven นะครับถ้าดูผลประกอบการไตรมาสหนึ่งนี่ก็คาดว่าไอ้ช่องทางขายผ่าน 7-Eleven เนี่ยมันน่าจะดีอยู่แล้วล่ะตามตัวเลข การบริโภคในไตรมาสหนึ่งที่มันดีแล้วก็การท่องเที่ยว นะครับเนื่องจากร้านเซเว่นก็เป็นเป้าหมายในเรื่องของนักท่องเที่ยวที่เป็น backpack ที่มาเมืองไทยนะครับตรงนี้น่าจะส่งผลให้ตัว U-rate เนี่ยมันปรับตัวดีขึ้นแล้วก็ต้นทุนวัตถุดิบในช่วงไตรมาสหนึ่งเนี่ยยังอยู่ในช่วงที่มันเป็น วัตถุดิบราคาต่ำ gross profit น่าจะอยู่ในแนวโน้มดี นะครับก็เป้าหมายเนี่ยถ้าดูการประมาณการเป้าหมายกำไรรายได้ของบริษัทเนี่ยทางบริษัทเขาก็ตั้งเป้าปีนี้ทาง รายได้ฝั่งรายได้น่าจะโตประมาณ 19% นะครับจากยอดขายผ่าน 7-Eleven แล้วก็การออกสินค้าใหม่นะครับรวมถึงการส่งออกไปที่ตลาดจีนด้วย นะครับส่วนกำไรปี 67 เนี่ยเบื้องต้นนะครับคาดว่าน่าจะโตประมาณ 19% เหมือนกันที่ตัวเลขประมาณ ใกล้ๆนะครับ400 ล้านบาทนะครับก็ประเมินว่าเป็นตัวหนึ่งที่ตัว รายได้และกำไรเติบโตดี นะครับส่วนราคาเนี่ยนะครับถ้าดูจาก แฟร์ในเรื่องของตัว consensus เบื้องต้นก็ประเมินไว้ที่28 บาทในส่วนของราคาเชิงปัจจัยพื้นฐาน นะครับส่วนราคาหุ้นก็ฟื้นตัวจาก bottom ขึ้นมาเรื่อย ก็ขยับตั้งแต่20 บาทขึ้นมาแล้วก็มีการทำ higher high ขึ้นมาด้วยเมื่อวานนี้มีการทำ high ขึ้นมานะครับราคาหุ้นก็ยังอยู่ในโมเมนตัมของการปรับตัวขึ้นอยู่งั้นกรอบช่วงสั้นก็ถ้า trading ก็ดูแนวรับประมาณ23นะครับส่วนกรอบแนวต้านนะครับทางเทคนิคช่วงสั้นก็ ดูที่25 บาท 25 สตางค์ครับสำหรับตัว NSL ครับ
ครับผมอ่ะอีกตัวหนึ่งครับ
อีกตัวนึงเนี่ยดูไปในส่วนของกลุ่มโรงแรม
อืม
นะครับตัว AWC นะครับ ถ้าดูจากในส่วนของตัว AWC เนี่ยนะครับภาพรวมกำไรปี 66 เนี่ย ของเขาเนี่ยตัวเลขกำไรก็ทำที่ 5,000 ล้านบาทนะครับอันนี้ก็ฟื้นตัวขึ้นมาชัดเจน 30% year on year ปีก่อนเขามีพวก กำไรพิเศษเข้ามาหนุนประมาณสัก 3.9 พันล้านบาทแต่ว่าถ้าไปดู EBITDA ในหมวดธุรกิจของเขาเนี่ยก็ปรากฏว่า ฟื้นตัวดีนะครับธุรกิจฝั่งโรงแรมเนี่ยฟื้นตัวกลับมาเป็นเท่าตัว นะครับ EBITDA ฝั่ง ธุรกิจค้าปลีกก็โตขึ้น 22% year on year ก็ภาพรวมๆก็เป็นการฟื้นตัวหลังผ่านโควิดนะครับส่วนไตรมาสหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าดูในส่วนของธุรกิจฝั่งโรงแรมเนี่ยถ้าเราดูตัวเลขจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาไทยในช่วง3เดือนแรกเนี่ยก็ตัวเลขก็ประมาณสัก 8.7 ล้านคนตรงนี้ก็น่าจะเป็นบวกต่อตัว อัตราการเข้าพักนะครับของทางฝั่งโรงแรมนะครับซึ่ง ประมาณการนะทางบริษัทก็ตั้งเป้าว่าตัว อัตราเข้าพักปี67ทั้งปีเนี่ยน่าจะอยู่ที่ระดับ 75% อันนี้ก็ น่าจะเข้ากับช่วงก่อนโควิด นะครับแล้วก็ในส่วนของอัตรารายได้เฉลี่ยนะครับ ต่อวัน ADR เนี่ยตรงนี้ตอนนี้มันกลับมาดีกว่าก่อนโควิดละนะครับอยู่ที่ประมาณ580 5,800 บาทนะครับต่อห้องนะตรงนี้ก็เพิ่มขึ้นดีกว่าช่วงโควิดใน 25% ก็มองว่าเป็นตัวหนึ่งที่ราคาหุ้นนะครับก็เพิ่งฟื้นตัวจากฐานนั้นมานะครับถ้าดูจากชาร์ตนี่ก็เห็นว่าราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวลดลงมาแล้วก็เพิ่งเริ่มมีการฟื้นตัวได้ประมาณสัก 2-3 เดือนเนี่ย นะครับราคาถ้าดูจากชาร์ตก็มีสัญญาณบวกด้วยราคาหุ้นเนี่ยมัน breakout downtrend line ขนาดใหญ่ขึ้นมาอันนี้ก็เป็นสัญญาณของการกลับตัวของราคาตอนนี้ก็อยู่ใน ลักษณะของการพักตัวของราคาเตรียม จะปรับตัวขึ้นอยู่นะครับในส่วนของราคาในส่วนของราคาเป้าหมายนะครับเชิงปัจจัยพื้นฐานเนี่ย consensus ก็ประเมิน ราคาเป้าหมายไว้ที่5 บาท 15 สตางค์ ส่วนทางด้านเทคนิคเนี่ยนะครับช่วงสั้นนะครับเราก็ประเมินว่า เมื่อวานนี้ก็มีการทำทะลุ high เดิมขึ้นมา ก็ใช้บริเวณ4.20 บาทตรงนี้นะครับ4.26 บาทตรงนี้เป็นแนวรับ นะครับส่วนกรอบทิศทางก็คาดว่าน่าจะเห็นภาพของการค่อยๆทยอย sideway up ขึ้นไป นะครับแนวต้านแรกก็อยู่ประมาณ4.50 บาทถึง4.52 บาท ก็มองว่าเป็นตัวหนึ่งที่ ตัวรายได้กำไรปีนี้ก็ฟื้นตัวดีแล้วก็ราคายังเพิ่งฟื้นจาก bottom ครับ
ครับผม
AW
อ่ะชัดเจนนะครับไปที่คำถามได้เลยครับพี่มนต์ครับ
ค่ะ คำถามจากนักลงทุนก็มาจากกลุ่มน้ำมันเลยนะปตท.สผ.ก่อนค่ะอาจารย์
ปตท.สผ.นะครับ
ค่ะ
เนี่ยก็ จะวิ่งคล้ายๆตัว WTI ก็มีการทำทะลุวันนี้ก็ทำทะลุหายขึ้นมานะครับก็ตัวปตท.สผ.ตอนนี้ก็ดู แนวรับเนี่ย
ค่ะ
115นะครับส่วนแนวต้านเนี่ย160 บาทเลยนะครับต้านถัดไป10
ค่ะ อ่า
ครับตัวปตท.สผ.ก็น่าจะวิ่งตามราคาน้ำมันได้ก็แถวๆ160ก็ take profit ไปก่อนนะครับ
ค่ะแล้วก็ปตท.ค่ะอาจารย์
ปตท.นะครับ ก็ ยังเป็นภาพของการ ดีดมาจากตัว bottom ของเขาอยู่นะครับเพราะปตท.มันก็จะมีหลายส่วนธุรกิจทั้ง ขุดสำรวจนะครับพวกราคาน้ำมันปลีกพวกนี้ ตอนนี้กรอบของปตท.เนี่ยช่วงสั้นผมว่าก็ เป็นลักษณะของการเก็งกำไรในกรอบนี้ไปก่อนนะครับแนวรับเนี่ย 33.5 นะครับส่วนแนวต้านช่วงสั้นก็อาจจะอยู่ที่แนวต้าน35 บาท ครับตัวกรอบราคาปตท.จะเป็น ลักษณะของการ sideway ราคาอยู่ครับ
ค่ะซัสโก้ค่ะอาจารย์
โอ้ ก็เทรนอาจจะดูไม่ค่อยดีนิดนึงนะเพราะมันมีการ หลุด ทำ low ลงมานะครับช่วงสั้นตัวซัสโก้เนี่ยอาจจะต้องดูแนวรับ ใกล้ๆ low อีกระดับหนึ่งของเขาตรงนี้นะครับประมาณ4.20 บาท นะครับถ้าจะรับก็ผมว่าถอยรับประมาณสัก4.20 บาทแล้วก็เด้ง เทรดเรื่องของการ เน้น rebound กลับขึ้นใหม่นะครับแนวต้านเนี่ยจะมีตั้งแต่4.50
ค่ะ
บาทถึง4.60 บาทครับ
อืมค่ะแล้วก็ AAV ค่ะ
AAV นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็
สายการบิน
โดยรวมยังเป็น sideway up อยู่นะครับก็อาจจะดูเนี่ยตรงเนี้ยแนวรับของเขา AAV เนี่ย2.40 บาทถึง2.38 บาท 2.34 บาทตรงเนี้ย ถ้าไม่หลุด2.34
ค่ะ
บาทเนี่ยกรอบยังเป็น sideway up อยู่นะครับเพียงแต่ว่ากรอบแนวต้านข้างบนเขาเนี่ยมันจะเยอะ นะครับถ้าพ้น ขึ้นมาใกล้ๆ 2.7 เนี่ยต้องระวังแรงขายนิดนึงเพราะมันจะมีกลุ่ม ของราคาที่ติดเดิมเนี่ย 2.7 ถึง 2.8 ตรงนี้เยอะ นะครับถ้าขึ้นไปทดสอบเนี่ย 2.7 2.8 ผมว่าก็ จะทำอะไรไปก่อนครับ
ค่ะแล้วก็มีตัว BEM ล่ะคะอาจารย์
BEM
อ่า
นี่น่าจะฟื้นตัวครับในเรื่องของตัว ทางด่วนมาระดับหนึ่ง นะครับอันนี้ก็ ตัวราคานี่มันดูยังดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ยังเป็นภาพของการ sideway up อยู่นะครับสำหรับตัว BM เนี่ยก็กรอบแนวรับเนี่ยดูประมาณ7-8 บาท 7.96 ถึง 8 บาทตรงเนี้ย
ค่ะ
ครับ low ตรงนี้นะครับแล้วก็จุด high อาจจะดูที่ high เดิมไว้ก่อนใกล้ๆ8ว่า high เดิมที่บริเวณ8บาท30 8บาท40ตรงนี้ครับ
ค่ะแล้วก็ SNNP ค่ะศรีนานาพรค่ะ
แค่นั้นพอ ก็ฟื้นตัวจาก bottom ขึ้นมานะครับแนวโน้มก็ ยังอยู่ในทิศทางของการน่าจะยังฟื้นตัวได้ต่อเนื่องนะครับก็แนวรับของสีหน้าทองเนี่ย ดูแนวรับ ที่17 บาท 17 บาทตรงนี้นะครับแล้วก็กรอบการดีดกลับเนี่ยนะครับถ้ายืนสร้างฐานแถวๆนี้ได้เนี่ย
ค่ะ
ลุ้นการดีดกลับไป19ถึงใกล้ๆ20 บาทได้
อืม ค่ะ แล้วก็AAI ค่ะ
นี่ก็ยังเป็นภาพของการฟื้นตัวต่อเนื่องนะครับที่มันมีการ sideway up ขึ้นมาก็ตามพวกยอดส่งออกพวกอาหาร สัตว์เลี้ยงนะครับที่ขยับดีขึ้นนะครับก็ทิศแนวโน้มยังอยู่แนวโน้มดีเลยครับ
ค่ะ
ก็แนวรับเนี่ยนะครับอยู่ ที่4.40 บาทนะครับส่วนกรอบแนวต้านช่วงสั้นดูว่ามันจะทะลุนะครับ high เดิมและตรงนี้ประมาณ4.72 บาท ตรงนี้ได้หรือเปล่า ครับถ้าวิ่งผ่านตรงนี้ได้เนี่ยจะเห็นการขยับไปทดสอบใกล้ๆ5 บาท
ค่ะ ITEL เหรอคะอาจารย์ ITEL
เทรนน่าจะใกล้ๆกัน
อือฮึ
จะชาร์ตก็จะใกล้ๆกันเป็นภาพของการทยอยขยับตัวขึ้น ครับแนวรับก็จะอยู่ประมาณนี้20 บาท ครับส่วนขอบแนวต้านเนี่ย22 บาทต้นๆนะครับก็ยังอยู่ในกรอบการขยับขึ้นไปทดสอบ วิ่งขึ้นไปทดรับก็คงจะรับในส่วนของกำไรรายได้ออกมาดีเนี่ยคงจะวิ่งไปทดสอบไปรับงบด้านบนนี้ได้22 บาทนะครับ
ค่ะแล้วก็โคโคโคค่ะอาจารย์
โอ้ ใช้ตอนนี้มัน sideway อยู่นี้สักพักแล้วพยายามจะเมื่อวานนี้พยายามจะขึ้นนะแต่ว่าก็ยังมีแรงขายออกมาอยู่นะครับถ้ามีอยู่ถือผมว่าถือก็ถือต่อครับเพียงแต่ว่าอาจจะขยับ
ค่ะ
แนวรับขึ้นมานะครับบริเวณสัก10.80
อืม
บาทตรงนี้แล้วกันนะครับ
อืม
ไม่หลุดก็ถือต่อนะครับแล้วก็ยังคงถ้าลักษณะนี้ถ้ามัน ยืนได้แล้วขึ้นต่อเนี่ยเขาจะทำเร็วกว่า นะครับเพียงแต่ว่ากรอบแนวต้านแบบนี้ถ้าไม่พ้น 11.5 ก็อาจจะยังมีแรงขายกรอบปรับฐานอยู่ นะครับถ้านักลงทุนจะลุ้นการทำ new high ก็ดูแนวรับ 10.8 นะใช้ 10.8 เป็นฟิลเตอร์ ในเรื่องของการ stop loss นะครับ
ค่ะแล้วก็ตัว NSL ค่ะอาจารย์
NSL อาจารย์
ค่ะ
แนะนำไปใช่ไหม
ผมเมื่อกี้นี้
เอ่อเพราะว่าเขา
ตัววีนี่
แนะนำไปแล้วอาจารย์แนะนำตัวนี้ไปแล้ว
เพราะว่านักลงทุนเขาถามว่าตัวอะไรเขาขออีกที
นี่ 23 23แนวรับ23แนวต้าน5 บาท
ค่ะ เขาฟังไม่ชัด
25
ค่ะ
NSL นะฮะแนวรับ 23 แนวต้าน 25.25 ครับ
ค่ะ เขาฟังไม่ชัดขอบคุณค่ะแล้วก็ TQM ล่ะคะอาจารย์
TQM TQM อยู่
โอ้โห
อยู่โซนต่ำเลยเนี่ยมันลุ้นอยู่มันจะฟื้น
อืม
ถ้ามีอยู่เดิมถ้ามีอยู่เดิมนะติดถ้ามีอยู่ผมว่าถือก็ต้องถือต่อแล้วก็ใช้บริเวณ25
ค่ะ อืม
บาทเนี่ยเป็น จุดตัดสินใจนะครับในเรื่องของสถานการณ์พอร์ตถ้ามันเกิดมีการทำ
ค่ะ
new low มาเนี่ยผมว่าถ้าถืออยู่ต้องลง นะครับเพราะว่ามันยังเป็นภาพของถ้ามันยืนไม่ได้มันยังเป็นภาพของการทำ
อืม
low อยู่มันยังรอยืนยันจุดต่ำอยู่ ถ้ามีอยู่ก็ถือนะครับใช้25 บาทเป็นบริเวณ25 บาทเป็นจุดตัดสินใจเลยนะครับ
ค่ะ
อืม
ตัวสุดท้ายอาจารย์อีกตัวหนึ่งตัวเล็กนะคะสีเขียวค่ะจะตัดสินใจไงดีคะสีเขียวค่ะ
สีเขียว
ค่ะ เอาไงดี
ก็ดูดีนะครับก็ดูดีเพราะว่าราคาหุ้นมันเป็นลักษณะของการเขาเรียกว่ามันเป็นrounding bottom
<laughs> ค่ะ
ค่อยๆ sideway ขึ้นไป
อืม
ทิศทางโดยรวมๆมันยังเป็นภาพ sideway ของราคาหุ้นอยู่ แนวรับเนี่ยก็ดู13 บาท 60นะครับส่วนกรอบแนวต้านเนี่ยก็อาจจะดูที่
ค่ะ
high เดิมไปก่อนที่เขาไปทำประมาณ 14.8 14.9 ตรงนี้ เป็นภาพค่อยๆเป็นลักษณะคงไม่ค่อยหวือหวาคงไม่ลักษณะการค่อยๆทยอยฟื้นตัวของราคา
อืม ค่ะ
โอเคครับผมวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับอาจารย์
ว้า
ใช่ครับคุณแบบ
ครับครับผม
ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับคุณดาสวัสดีครับคุณนนท์ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ